ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบปกติ พิเศษ และ VIP ของลูกแก้วพาปัง วันที่ 5 กันยายน 2566 แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด 8 กับ 3 ฟัน 8 เจาะ 83 85 และ 53 ชุด 3 ตัว 5 8 3 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยน้องลูกแก้วพาปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ